ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจบลงไปแล้ว <laughs> พร้อมกับชัยชนะที่ชื่นมื่นของแฟนแมนยูก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยมีผู้เล่นติดทีมยอดเยี่ยมมากที่สุดถึง 4 รายนะครับมาดูตั้งแต่ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเอมิเลียโน มาร์ติเนสของวิลล่านะครับคนนี้ก็โชว์ super save โอ้โห ปัดลูกโหม่งของลุยส์ไมลี่นะครับแล้วก็เก็บ clean sheet ทำให้วิลล่าบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้กองหลังนะครับก็จะมีเนโกวิลเลียมนะครับของฟอเรสต์โอ้โหคนนี้สู้ทุกทิศปิดทุกทางพุ่งเข้าใส่ทุกจังหวะช่วยให้ฟอเรสต์เอาชนะในเกมไปเยือนได้นะครับแล้วก็มาโกส เซเนซี่ของบอร์นมัธวางฟุตบอลดีครับวางบอลแนวลึกได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยเกมรับได้มาก คนนี้ชื่นชอบเป็นพิเศษแฮร์รี่แม็กควายครับเก็บเรียบทุกจังหวะ ไม่มีข้อผิดพลาดโดยเฉพาะลูกกลางอากาศนะครับเรียกว่าบุกไปปราบอาร์เซนอลได้ทำได้ไม่มีทิฏฐิตั้งแต่ไปปราบทางด้านของแมนซิตี้ด้วยนะครับแพทริกดอกูครับเป็นนักเตะยอดเยี่ยม2สัปดาห์ติดต่อกันยิงประตูสวยมากในนัดที่บุกไปนะครับนัดแต่ยิงประตูที่2ให้กับแมนยูในจังหวะที่พลาดมงพลาดและเสียประตูแรกอันนั้นไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ไปเจ็บกล้ามเนื้อไบเซ็ปต้องพักถึง10สัปดาห์เขามีเมนูครับ ตอนยุคอาโมริมนี่ไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะครับแต่ว่าพอมายุคนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็สามารถที่จะเล่นบอลผ่านบอลง่ายๆแล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพในแดนกลางนี่มากเหลือเกินนะครับ เรียกว่าไมเคิลคาริกนี่รู้จักวิธีการใช้เอนโซเฟอร์นันเดสของเชลซีครับช่วงแรกก็พลาดนะครับแต่ว่าจังหวะต่อมาก็จ่ายบอลฉลาดช่วยให้เกมเชลซีเนี่ยเดินหน้าแบบกองหน้าเชลซีไหลลื่นเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงจุดโทษด้วยยิงจุดโทษดีมากนะครับ แดนกลางอีกคนก็คือคาร์ลอสบาเลบาครับ เรียกว่าเหมือนคนละคนหลังจากไปทำศึกแอฟริกันเนชั่นส์คัพนะครับกลายมาเป็นกำลังหลักของไบรตัน ก็ถือได้ว่ายอดเยี่ยมนะครับคาร์ลอสบาเลบา กองหน้าก็มีองตวนเซเมนโยย้ายไปอยู่แมนซิตี้นะครับแหมนัดนี้นี่กระชากลากเลื้อยเล่นดุดันนะครับ เรียกว่าวูฟเอาไม่อยู่นะครับซัดบอลไปชนคานด้วยอะไรด้วยนะครับเซเมนโยนะครับ มัตติวุสคุนย่าครับลงมาเป็นตัวสำรองของแมนยูแต่ว่าโอ้โหสร้างความปั่นป่วนได้มากมายนะครับตอนแข่งกับแมนซิตี้ก็ทำแอสซิสต์ตอนแข่งกับอาร์เซนอล ยิงเลยครับโอ้โหประตูนั้นสวยงามเหลือเกินแล้วก็เป็นประตูชัยด้วยนะครับ จารอดเบอร์เว่นครับของเวสต์แฮมครับก็คว้าชัยชนะให้กับเวสต์แฮม2นัดติดเลยนะครับชนะซันเดอร์แลนด์ไป 3-1 โบเว่นฉายวอยเรียกว่าฉายฟอร์มเด่นเหลือเกินเฉิดฉายมานานแล้วนะครับแต่ว่านัดนี้นี่เด่นจริงๆนี่ก็คือทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกครับ
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN